ตกใจ
วันเกิด
อะไรนะครับ
ที่ไปร้องเพลงให้
เอ่อผมผมไม่แน่ใจอ่ะคือคือผมก็ไม่อยากพูดเรื่องคนอื่นอะไรเงี้ยไม่ไม่รู้เหมือนกัน
นะ แล้วถ้าพูดจะกระทบอะไรไหม
นั่นนะสิเรารู้ไหมล่ะว่ามันจะกระทบอะไร
เอาเอาแค่ moment ว่าวันนั้นเป็นไงสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องลิซ่าเขาก็เลย
อืม
ได้ไหมได้ไหมความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
ได้ไหมผมก็ไม่ใช่เจ้าของวันเกิดอะเลยไม่ไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้เหมือนกัน
อันงั้นเอาเรื่องของก็แล้วกัน
อ่ะ เอาเรื่องนี้แล้วอ่ะไปแล้วนะห้าสี่สามสองอานนท์หลายคลิปหลายคนแบบชมเราที่บอกว่าไม่รับของแพงจากแฟนคลับ
จ๋า อ่าเรื่องไม่ไม่รับของใช่ไหมจริงๆไม่ไม่ค่อยรับอยู่แล้ว
เดี๋ยวค่อยคุย
อย่างเงี้ยใช่
เออทำไมทำไมถึงเลือกตัดสินใจแบบนั้นว่าแบบเออถ้ามันแพงมากๆจะไม่เอา
มันเพราะอะไร
แล้วแล้วทำไมต้องรับอ่ะคืออย่างแรกเลยคือคือผมผมรู้สึกว่าแบบ
เออ อ่ะ
เขาเขาชอบเราเขาฟังเพลงเรา
อืม
ตามไปดูเราทุกคอนเสิร์ตอ่ะ
เออ
ผมก็โอเคแล้วร้องเพลงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออเรียก
อ่า
ผมว่าในแง่ของศิลปินเรา
ว่า
เขาเขาตอบเราตอบแทนเขาด้วยการที่เราตั้งใจทำงานเนาะ
อืม
อืม
แล้วก็ทำมันให้ดีอ่ะร้องเพลงให้ดี
อ่า
อืม
นั่นนั่นคือหน้าที่เราง่ายๆ
เรียกเออ
แต่ถ้าในแต่ถ้าใน
จริง
part ของอ่าแฟนคลับเขาเออของที่
แฟนคลับจะมองว่าแบบเออ
อยากจะพอ
เราอยากให้อยาก
อยาก
อยาก
ให้แบบ
ให้อยาก
อ่
ให้
สมมุตินะเหมือน
า
support
ให้กำลงกำไรเห็นศิลปินเราใส่มันก็ชื่นใจไง
ไม่รู้ว่าบ้านบ้านนนไม่ค่อยแบบ เออบ้านนนอาจจะแบบไม่เราไม่ค่อยกล้ารับอะไรจากใครอ่ะ
อ่
เออ
เพราะว่าแบบ
า
ตัวผมก็รู้สึกได้ว่าบางทีแบบคนให้ก็จะมีความคาดหวัง
อ่าอ่า
อืม
เช่น
อ่า
ให้เสื้อก็อยากให้ใส่
อ่า
ซึ่งซึ่งเสื้อบางทีมาร้อยตัวอย่างเงี้ยนึกภาพไหมตอนเราเข้าวงการใหม่ๆอ่ะแบบ ใส่ยังไงอ่ะต้องใส่เพิ่ม
เออ
layer ไหมอะไรอย่างเงี้ยอากาศบ้านเรามันก็ไม่ใช่อ่ะ
เออ
อ่า
นึกภาพไหม
ไอ
เออ
แล้วแล้วผมก็รู้สึกแบบเหมือนพอได้รับบางทีเรามีความคาดหวังนั้นมันเคลือบอยู่แต่ว่าแน่นอนมันมันมีความหวังดีมีความรักความเอ็นดูแหละให้มาอะไรอย่างเงี้
อืม อืม
อ่า
ย
เอออันนี้
เห็นไหม
ใช่
มันเป็นการประกาศไปเลยป่ะคะนนท์ว่าแบบไม่รับของจาก
ประกาศไหมเหรอจริงๆตัวผมก็จะไม่รับอยู่แล้วอะนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือถ้ามันดูแบบหลายตังค์อะไรเงี้ย
เออ
ในด้อมเรารู้ด้วยใช่ไหมคะหมายถึงว่า
ทุกคนค่อนข้างรู้อะไรเงี้ยคือผมรู้สึกแบบอยากให้เก็บตังค์ซื้อบัตรคอนเสิร์ต
อ่า
ลำพังลำพังแค่แบบกดไม่รู้ว่าจะกดทันไม่ทัน
อ่า
อ่าอืม
เออ
นึกภาพออกไหมจะ
อืม
เจอบัตรผีอีกวันนี้ต้องมีเงินอีกก้อนหนึ่งเพื่อแบบออกซื้อใหม่อะไรเงี้ย
เออแล้วพอแล้วพอเรา
ไม่ใช่ไม่
อย่างนั้นอีก
รับแล้วเราเอาคืนเขาเขาว่าไงบ้าง
เอ่อตัวผมอ่ะคือก็รู้สึกแหละว่าบางคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะคือทำไมอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเรารับไว้แล้วเรารับไว้ด้วยเรารับความรู้สึกนั้นไว้อะไรแต่ของ
อ่า อ่า
อืม
อะบางทีเรา เรานั่นแหละเราไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นเหมือนกันเรา
เออ
เราทำงานในวงการนี้โดยการที่เราทำเพื่อให้แบบทุกครั้งที่เราไปเล่นเรายังได้เจอทุกคนได้ยินเสียงทุกคนร้องตามอะไรเงี้ย
เป็นไทยแฟนใช่ไหมคะ คนที่ให้ของ
อะไรนะครับ
หมดเลย
โอ้เขาไม่พูดอะไรเลยครับเขาให้แล้วเขารีบเดินเฟดออกไปเลย
เอออ่ะ
เออ
เพราะ
เห็น
เขา
ว่ากลัวเธอ
แล้ว
ดีใจที่เจอ
คืนไง
แล้วก็เหมือนทำงานเป็นขบวนการนะ
เราไง
เออเออเออ
เพราะว่า พอเขาแทรกออกไปที่
ยังไงยังไง
อ่า
เหลือที่ถือก็เอาตัว
เออ
ก็มุ่งมุ่งเออ
ปิด
เออ
เออเออ
เอาเหมือนเหมือนการ์ดปิดอ่ะ
เออ อ่
เออ
ผมก็
า
คนไหนนะอะไรเงี้ย
เห็น เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไอ้จริง
จริงๆจริงๆมีอย่างอื่นด้วยครับอย่างวันนั้นก็จะมีอย่างอื่นที่แบบสอดไส้มา
อ่าอ่าอ่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราใช้ sense อะไรหยิบมาดูถึงรู้ว่ามันเป็นของแบรนด์
ก็เป็น random ตรวจเหมือน airport อะฮะ <laughs> เป็น sense เดียวกันคือปีที่แล้วเราทัวร์ต่างประเทศอะไรเงี้ยเราก็เห็นเขา random ตรวจก็เลยเอ้ยลองดีกว่าเพราะว่า บ่อยครั้งเหมือนกันกลับมาบ้านแล้วแบบเอ้ยอันนี้มัน
แพงเกิน
มันแพงอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งปัจจุบันนี้เจ้าของก็ยังไม่มาเอานะผมก็ยังคงเก็บไว้
อุ้ยเราประกาศเหรอ เราประกาศให้เขามารับ
ผมก็ยัง ผมก็ยังเก็บไว้คือผมบอกแต่วันนั้นแล้วว่ายังไงติดต่อทีมงานอะไรเงี้ยแต่ว่าเท่าที่เห็นก็คือทีมงานบอกว่าเขาเขาบล็อกบล็อกผมบล็อก
อ่า เลิศเกินบล็อกศิลปิน
<laughs> ให้เราให้เลย ไม่เอา
จริงๆผมเข้าไปดูแบบ
เออ
เออหรือหรือต้องเป็นเราเข้าไปทักเข้าไปปั๊บ
เออ
ก็คือเหมือนเขาล็อก
เยอะไหมเยอะไหมที่เก็บไว้หลายๆชิ้นเยอะ
เออ
ก็ก็ยังคงเก็บไว้นะครับแบบสามารถแบบมาเอาได้อะมา
อืม
เออ
มาเอาได้แต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นเงินอะนนทำบุญไปแล้วนะ
อ่า
ทำบุญไปแล้วคือ
อืม
คือเงินที่ได้จากมาลัยหรืออะไรอะไรแบบว่าเขาให้เวลาแบบเป็นของฝากอะไรเงี้ย
อ่า
อ๋ออันนี้คือ
เออ
ถ้าเป็นเป็นเงินอ่ะ
ทำบุญหมด
ถ้าเป็นเงินสด
เออผมผมจะเอาเข้าวัดให้
อืม
เออ
แม่เขาเอา
ทำไมเราถึงเลือกที่จะเอาเงินตัวนี้ไปทำบุญ
เพราะผมก็รู้สึกมันไม่ใช่ของผม
อ่าอ่า
อ่าแล้วผมผมก็รู้สึกว่า ผมได้รับสิ่งที่ผมทำไปแล้วก็คือ
อืม
ผมทำเพลงออกมา
ได้มอบสิ่ง
คนชอบอืม
เพลงผมมันอยู่ในชาร์ต
อ่า
เพลงเรามีคนร้องด้วยคอนเสิร์ตที่เราจัดมีคนมาดูผมได้รับแล้วแบบ
อืม อืม อ่า
เออ
แค่นั้นพออะไรเงี้ยใช่
เออ
จริงๆนนนนนนกลัวแฟนคลับเขาจะแบบน้อยใจหรือแบบไม่เข้าใจเจตนาของเราไหม
เออผมกลัวแต่ส่วนหนึ่งเลยคือด้วยความที่บ้านผมก็เป็นอย่างเงี้ยคือบ้านเราก็ไม่
อ่า
อืม
เราเราไม่กล้าได้อะไรในสิ่งที่เราไม่ได้เหนื่อยไม่ได้ช่วยไม่ได้ทำ
อืม อืมเคย
อืมตัวตัวผมรู้สึกสิ่งนั้น
อืมเคยเจอ
อธิบายไปแล้วเขาเข้าใจ
ก็ไม่รู้เขาเข้าใจไหมอ่ะ แต่แต่ผมเข้าใจตัวเองดีว่าอะไรที่
เออ
ผมผมไม่อยากไขว้เขวกับการทำงานของผม
อ่า
อะไรเงี้ยเออผมอยากทำงานเพื่อแบบให้งานมันดี
เออ ไอ จริงๆของที่เคยเอามาให้อะไรที่แบบว่าตกใจสุดแบบโอ้โห
ตายละอะไรเงี้ย
โอ้ยุคนั้นมันจะมีแบบ โทรศัพท์ออกใหม่
อ่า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 
เออแท็บแท็บเล็ตเออ iPad อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
สอดมาเหมือนเป็นแบบเป็นเป็นบอร์ดแปะเอง
อืม
พอเราเปิดซ่อนมันเป็น iPad อยู่ข้างใน
แต่ตอนนั้นรับเนาะ
เออ
ตอนนั้นอะ
รับโดยไม่รู้
ตอนนั้นเหรอครับไม่ตอนนั้นก็ทำเรื่องส่งคืนนะครับ
เออ
ทำเรื่องส่งคืนก็
แล้วเธอรู้หรอใคร
มันมันจะมีเคสที่คืนไม่ได้ก็คือเขาไม่แปะอะไรมาเลย
อ่ะไม่มีชื่อ
แบบ ไม่หินอะไรมาเลยอ่ะ
อืม
แล้วเราไม่รู้จะคืนใคร
อืม
เราไปประกาศอย่างเงี้ยก็จะมีคนมาเคลมว่าของหนูค่ะซึ่งจริงๆอาจ
อ่า
เออ
จะไม่ใช่ไง
อ่าอ่า
เออ
อ่า
นึกภาพไหมคนคนไม่ดีก็มีทุกที่แหละครับใน
คือหลังจากนี้เปลี่ยนจากของเป็นกดบัตรแทน
กดบัตรคอนเสิร์ตมาดูด้วยกันมาร้องเพลงด้วยกันอะไรเงี้ยเรียก
อืม
อ่า
ชื่อผมสักทีสองทีผมก็
เออ
happy แล้ว
เออเออ
อ่า
ในแบบ คอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเพราะว่าหน้าที่ของนักร้องเราทำได้แค่นั้นน่ะ
อืม
เราตอบแทนได้ดีคือการทำงานเพลงให้ดีอะไรเงี้ย
อืม
หลังหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่คืนของไปยังมีแบบแพงๆมาอีก
มีครับก็ก็ยัง
มาเรื่อย
ก็ยังเก็บไว้
อ่า
ก็ยังต้องเก็บคือ คือผมเก็บไว้เนี่ยส่วนหนึ่งคือไม่ใช่อะไรนะ
เออ
เผื่อวันหนึ่งเขาลำบากอะไรเงี้ย
เออ
เช่นเข้าโรงพยาบาลไม่มีตังค์อ่ะ
เออ
นึกถึงผมก็ได้มาติดต่อดูว่าของยังอยู่ไหม
เออ
อ๋อนึกว่ามาให้กู้
ของยังอยู่ เออ ก็เอาไปจำ
เออเออเออ
ไปซื้อยามากิน
อ๋อ
เออ
นึกว่าจะเปิดกู้
เออ
ไม่เปิดกู้ไม่เปิดกู้ เอาไปเลย เพราะว่าผมไม่รู้สึกมันเป็นของของผมอยู่แล้วมันเป็นของของคุณ
เออ
แต่ความรู้สึกของคุณนะผมผมรับไว้แล้ว
เอออ่ะเลิศเกินโอเค
อืม เยี่ยม
เยี่ยมเกิน
โอเคขอบคุณค่ะ
เออ
มันไม่ควรเอาอยู่แล้วมันไม่ใช่ของเรา
เออเออ
เออ
แกน่ารักขอบคุณจ้า
มันไม่ใช่ของเรา
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่ลำบากเหลือเกิน
อะไรนะ
แต่พี่ก้อยบอกว่าขอได้
ของเต็ม
เออ
ไหม
กรีดแล้
มาเต็มหมดเลย
ว
ขออะไร
อ่ะนนท์ก็นี้โลกหนึ่ง